ไฟคือข้างเกเรจังซี่ข้างนี้ก็เป็นตาได้อยู่นี่ แต่ว่าไฟทางนี้คือข้างเกเรแท้ channel สองนี่เบิ่งเด้อนี่พี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดแนวใดบาดนี้ เปิดฝาเครื่องออกมา อู้สุดยอดเลยสุดยอดเลย หนักมากเลยยกขึ้นมา เพื่อนเอ้ย มาดู channel ที่สองนะครับมันพัง มุ่งหน้ามุ่งตาไป สาดสายตามาที่ channel ที่สองนะครับ channel ที่หนึ่งเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะดูไฟแล้วค่อนข้างที่จะปกติเนี่ย channel ที่สองก็มาดู มีอะไรไหมวะเนี่ย เท่าที่ดูแล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นฟิวส์ขาดอย่างนั้น มองไปเห็นเลยเนี่ยดำๆยังไม่ได้สังเกตมากเลยยังเห็นเลยเนี่ย มันดำมันดำ นะครับนะ ทีนี้การที่มันฟิวส์ขาดมันจะต้องมีทรานซิสเตอร์พังนะ อันนี้พวกนี้ก็ทรานซิสเตอร์นะ ตัวนี้เป็น FET มาดูว่าทรานซิสเตอร์พังไหม วัดดูทรานซิสเตอร์ ตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งนี่แหละ คูณหนึ่งอันเนี้ยโอ้ยมิเตอร์เก่าแล้วเนี่ย บ่เขาไหนถิ่มไปถิ่มมา เอามาดู มิเตอร์แบบเป็นเข็มมันจะได้วิ่งปลืดปลืด วัด ซี อี นี่แหละ โอ้ โอ้ยปกติมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะแต่ว่าตอนนี้มันมันไปแล้วได้นี่ เห็นไหมนี่ แหม โอ้ มันมีการช็อตเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าตัวไหนก็ค่อยมาหาอีกทีหนึ่ง MOSFET MOSFET เดนกับซอสก็เนี่ย โอ้ เพื่อนๆครับ ตามที่ผมวัดดูคร่าวๆนะครับโอ้ MOSFET ไม่เห็น MOSFET อยู่นี่นะ โอ้ยมันหนักเดี๋ยวหน่อย นี่ MOSFET เขาเนี่ย ก็วัดเดนกับซอสกัน ขากลางกับขาริมด้านขวา เนี่ยสลับสายก็ขึ้นอย่างเงี้ย ก็แสดงว่า MOSFET นี่ก็เกิดการช็อตนะ MOSFET เนี่ย แล้วก็ทรานซิสเตอร์นี่มันก็ช็อตแล้วเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเออมันช็อตแล้ว เมื่อมันมีการช็อตแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ต้องแกะออกมา แล้วก็ทำการ หา ตัวไหนที่มันช็อต แล้วทีนี้การแกะออกมาเนี่ยมันจะแกะออกมาเลยมันก็ไม่ได้มันกีดขวางตัวนี้เนี่ยไอ้ฝาข้างมันเนี่ยแล้วก็ต้องเปิดฝาข้างมันออก หมุนน็อตตรงซิงค์ระบายความร้อนออกมันถึงจะวางกลับลงไม่ได้ วางกลับเลยนะ วางกลับหรือวางโครงเลงวางโครงเลงเลยเอามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อครับเพื่อนแต่มันมีช็อตแล้วนะครับ เพื่อนครับ นี่ช็อตไปแล้ว ตัวนี้มันอยู่ด้านล่างมันยังไม่ได้วัดดู มันวัดดูกันเลย โอ้ ช็อตเหมือนกันเลย เออช็อตทั้งสองฝั่งเลยนะนี่ เห็นไหมนี่เห็นไหมมันช็อตแล้วนะครับ ทีนี้มันจะช็อตไปกี่ตัวล่ะครับ เราก็เอาตัวนี้มา อ่าสังเกตสังเกตอย่างนี้ก่อนนะสังเกตอย่างนี้ก่อน เวลาเวลาเช็คเนี่ย ซี อี นี่นะนี่ ซี อี เนี่ยมันจะศูนย์เนี่ยแบบนี้เนี่ยมันจะศูนย์แบบนี้เนี่ยนะ เนี่ยนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ยมันจะศูนย์อย่างนี้ อ่านะครับนะมันจะศูนย์แบบนี้นะอ่าฮ่าฮ่า ทีนี้เราก็เอามิเตอร์ที่เป็นตัวเลขแบบนี้มาในราคาร้อยกว่าบาท ร้อยเท่าไหร่จำไม่ได้ซื้อมาสองตัว ซื้อมานานแล้วล่ะ อ่าทีนี้เราก็มาดู นี่นี่ อ่าเราก็มาดูว่า เราจะวัดหาทรานซิสเตอร์ที่เสียในวงจรทำหลายคลิปเลยล่ะเผื่อเพื่อนเข้ามาดูใหม่นะ เราก็ตั้งมิเตอร์ต่ำๆหน่อยตั้งที่สองร้อยโอห์มแบบนี้เนี่ย แล้วก็เอาสายมาแตะกัน ดูค่าความต้านทานภายในสาย อันมันคือ บ่ได้การแท้สายหมดสภาพแล้ว มาดูนะครับ ค่าความต้านทานประมาณ ศูนย์จุดห้า โอห์ม มาแนมดูอีกที ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ อ้าวไม่เป็นไร ทีนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราวัดดูที่ขา ซี อี ของทรานซิสเตอร์ตัวใด ที่มีค่าความต้านทาน ใกล้เคียงกับตัวนี้มากๆตัวนั้นล่ะครับช็อต เริ่มจากตัวไหนดีอ่า เอาตัวนี้ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ มันเจ็ดโอห์มนุ่น ตัวต่อมา ตัวนี้ก็ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆตัวต่อมา วัดหาแบบนี้นะครับไปเรื่อยนะครับ ซี อี นะครับ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้นะ นี่นะ ต่อไปอีกครับ นี่ไม่ใช่นะครับนี่อีกนะครับ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับตัวนี้มันไปไดเขาแล้ว ไม่ใช่นะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม ตัวนี้แหละครับ ตัวนี้อย่างแท้แน่นอน อ้าวทีนี้ ก็ถอดมันออก ถอดมันออกนะครับ โอ้ย ถอดได้บ่โอ้มันอยู่ไกล อ้าว สาธิต ให้ดู เห็นแล้วนะขีดไว้แล้วเนี่ย อ่านะครับมาดูตรงนี้บ้างมันจะได้ถอดให้เห็นได้ อ่า ซี อี นะครับ ซี อี E นี่มันจะมี R ขา C มันอยู่ตรงกลางเนี่ย ขา C มันจะต่อถึงกันหมดเลยเราไม่ต้องยกสายมิเตอร์ก็ได้ เราจะเอาสีไหนก็ได้นะ นะครับดูค่าความต้านทานในมิเตอร์อยู่ที่ ศูนย์จุดหก นะครับ เนี่ยขา C ไม่ต้องยกก็ได้นะมันถึงกันหมดแล้วด้วยลายวงจรนะครับ เอ่อ ซี อี นี่ เห็นไหมครับนี่ไม่ใช่นะครับ นี่ยังหนึ่งกว่าอยู่เห็นไหมไม่ใช่นะครับ ต่อมาครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่อีกนะครับไม่ใช่ ไปเรื่อยเลยนะครับ ไปเรื่อยเลยนะครับยังไม่ใช่นะครับ อันนั้นน่ะ ศูนย์จุดแปด นี่ได้เท่าไหร่ ศูนย์จุดเจ็ด ไอ้สายมิเตอร์เนี่ยมันไม่ค่อยแจ่มเลยนะเนี่ย มันไม่ค่อยดีไงนี่ไงเห็นไหมฮะ ตัวนี้นะครับตัวที่อยู่นี่นะครับ ตัวต่อไป นี่ยังไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม นะครับ ทีนี้นะครับตัวนี้นะครับ ผมก็จะทำการถอดออกมา ตัวนี้นะครับ ถอดออกมาเป็นการแสดงนะครับ นี่คือการแสดงนะครับหักออกเนี่ยคือการแสดง จริงๆเราต้องถอดนะครับ นี่คือการแสดง บอกไว้ก่อนว่าเป็นการแสดงว่าไอ้ ทีนี้นะครับมาดูนะครับ เห็นไหมครับ สลับสายมิเตอร์ เห็นไหมครับขึ้นทั้งสองข้างเห็นไหมชัดแล้วนะครับ ชัดแล้ว ทีนี้นะครับเอามิเตอร์เข็มมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดู มันจะเป็นขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างเลยนะทีนี้ แต่ก่อนนี้ขึ้นทั้งสองข้างนะเวลาสลับสายมิเตอร์นะครับ อ่า อ่า ซี อี เอาออกไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ ซี อี เป็นอย่างนี้นะครับสลับสายมิเตอร์ขึ้นแล้วลง นะครับ นั่นเห็นไหม นะครับ ขึ้นอย่างนี้ ข้างหนึ่งนี่ค้างไว้อีกข้างหนึ่งขึ้นแล้วลง ดึงดืด มันจะขึ้นแล้วลงเบาๆแต่บางตัวมันขึ้นเยอะแต่ว่าตัวนี้ อย่างนี้นะถ้าอยากให้เห็นมันดึงดืดก็นี่นะปรับมิเตอร์ขึ้นไปอีก มันก็จะเป็นดึงดืด เห็นไหมครับ นั่นก็หมายความว่าผมสามารถที่จะตามหาทรานซิสเตอร์ที่เสียในวงจรได้แล้ว ข้างนี้หนึ่งตัว นั่นอีก หนึ่งตัวยังไม่ได้หักออกเลยเพราะติดสายนะครับนี่ทำแบบนี้แหละ แล้วทีนี้ มอสเฟต มอสเฟตครับมอสเฟต มอสเฟตมันอยู่นี่ นะครับ เราแกะออกมา วัดในวงจรก็ได้หรือจะถอดเอ้ยวัดในวงจรไม่ได้มันขนานกันอยู่มันก็ต้องถอดออกมานะมอสเฟตนะนะครับ นี่ นี่นะครับมันอยู่ข้างล่างนี่